แค่โปรโมทแอปพลิเคชันก็มีโอกาสรับรายได้ 700 บาทถึง 1,300 บาทต่อวัน อันนี้เป็นแพลตฟอร์มใหม่ที่มาแรงมากๆในปีนี้นะคะ เป็นแพลตฟอร์มที่รวบรวมสินค้าสุขภาพและความงามทั้งหมด และก็มีเครื่องสำอางด้วยนะคะ ที่สำคัญนะคะ ทุกคนสามารถทำให้คนธรรมดาอย่างเรา สร้างรายได้ผ่านมือถือสมาร์ทโฟนแค่เครื่องเดียว แค่โปรโมทแอปพลิเคชันนี้ลง Facebook TikTok Instagram นะคะ ก็มีโอกาสรับรายได้อย่างที่ทิพย์กล่าวมาแล้วละค่ะ แล้วทุกคนนะคะ อันเนี้ยทางบริษัทเขาถอนเงินแบบ real time เลยนะคะ ถอนปุ๊บเงินเข้าระบบเราทันทีค่ะ เดี๋ยวเราไปถอนด้วยกันเลยจ้า
และก็นะคะอันเนี้ยจะเป็นยอดรายได้รวมของทิปทั้งหมดที่ทำกับบริษัทมาทั้งหมด 8 เดือนนะคะ มีรายได้คือ 8.2 ล้านบาทแล้วค่ะ อันเนี้ยเป็นเรื่องจริงนะ ทุกคนสามารถไปเช็คที่เพจหรือหน้า Facebook ทิปได้เลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็น list point ที่ใช้ได้ก็คือสามารถถอนได้จากระบบ อันนี้รอดำเนินการหมายถึงรอทางบริษัทนะคะ รอทางบริษัทแพ็คจัดส่งสินค้าให้ลูกค้าด้วยตัวเองค่ะ กดถอนเงินไปเลยค่ะ ทิปจะถอนเงินเป็นจำนวน 5,000 บาทนะคะ ทุกคนให้ทุกคนดูแบบเป็น real time เลยนะคะ ก็จะหักค่าธรรมเนียมบวกภาษีนะที่จ่ายนำส่งรัฐบาลก็คือไม่มีผิดกฎหมายแน่นอนนะคะ เพราะเราเสียภาษีถูกต้องตามกฎหมายทั้งหมดเลยค่ะ แล้วกดถอนเงินไปเลยค่ะ ถอนเงินเรียบร้อยแล้วนะคะ และตรงนี้จะขึ้นคำว่ารอดำเนินการจ้า ตรงนี้จะขึ้นว่ารอดำเนินการนะคะ ทุกคน แล้วทุกคนเลื่อนดูนะคะ นี่จ้า อันนี้เป็นยอดเงินที่ทิปถอนกับบริษัททั้งหมดนะคะ มีประมาณเกือบ 30 รอบค่ะทุกคน และอันนี้เป็นยอดที่ทิปกดยกเลิกเฉยๆจ้าอ้ายเงินเข้าแล้วเมื่อกี้ค่ะทุกคน มือปัดไปไหน มือปัดไปไหนนะคะ นี่จ้า เงินเข้าเรียบร้อยแล้วค่ะ ตรงนี้ค่ะทุกคน นี่เห็นไหมคะ เงินเข้าเรียบร้อยแล้วกดถอนไม่เกิน 2 นาทีจริงๆค่ะทุกคน เหมือนที่ทิปให้ทุกคนดูนะคะว่าหักภาษีนะที่จ่ายเรียบร้อย เงินที่เข้าก็คือ 4,815 บาทค่ะทุกคนเข้าเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวกดเข้าไปดูในแอปพลิเคชันได้เลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นแอปพลิเคชันของทิปนี่จ้าล่าสุดเลยนะคะ ตอน 2:30 น.นะคะ เงินเข้า 4,815 บาท
ที่เป็นคนหนึ่งที่ปิดใจในด้านการทำออนไลน์มาโดยตลอด เพราะว่าตัวเองนี่ทำอะไรก็ล้มเหลวค่ะ แต่พอทิปเจอวิกฤตจริงๆ วิกฤตโควิดนะคะ สร้างรายได้ก็สร้างรายได้ไม่ได้ ก็เลยเปิดใจตัวเองมาเรียนรู้ด้านการทำออนไลน์กับบริษัทนี้ จึงทำให้ทิปรับรายได้กับบริษัทเนี่ยไปจำนวน 8 ล้านบาท ศึกษาในระบบมาเนี่ยทั้งหมด 8 เดือนค่ะทุกคน ทิปบอกเลยว่าทิปไม่เก่ง แต่ว่าทิปมีเทคนิคที่สร้างรายได้กับแพลตฟอร์มนี้ยังไง แล้วทิปเอามาแบ่งปันคนที่เดินตามทิปมาตอนนี้มีรายได้ 10,000 บาทต่อวัน 3,000 บาทต่อวัน 4,000 บาท 5,000 บาทก็คือเยอะมากๆเลยสำหรับใครที่อยากสร้างรายได้ในช่วงวิกฤตแบบนี้ ทิปยินดีแนะนำสอนแบบหมดเปลือกเลยค่ะทุกคน แต่นะคะทิปขอรับจำนวนจำกัดสำหรับคนที่จริงจังเท่านั้นนะคะ คนที่เห็นวิดีโอนี้ประมาณ 20 คนแรก ทุกคนสามารถลงทะเบียนสมัครฟรีได้เลยค่ะ ทัก inbox เพื่อเช็คสิทธิ์ได้เลยจ้า